สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่โรงเรียนบ้านนาเคียนเนาะ อ่าพอดีนะครับก็โรงเรียนบ้านนาเคียนก็เป็นเส้นทางที่ผม มานะครับผ่านอยู่เลยเนาะวันนี้ก็ พอดีมาเห็นกำแพงนะครับ มาเห็นกำแพงโรงเรียนบ้านนาเคียน มีการ วาดรูป งานศิลปะนะครับ บนกำแพงเนาะและก็ผ่านมาวันนี้ก็เห็นมีช่างกำลัง วาดรูปอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปชม รูปสวยๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรูป รูปงานศิลปะนะครับ ที่ด้านกำแพงกันนะครับ และก็ ไปดูช่างเนาะไปดูช่างกำลังวาดดูนะครับ เนาะก็เป็นเวลาหันของช่างนะครับ ก็จะพยายามไม่ไป รบกวนช่างเนาะแต่จะพาท่านผู้ชมมาดูงานศิลปะนะครับ กำแพง นี่ครับด้านหน้าทางเข้าของโรงเรียนนาเคียนนะครับ ก็ ทำการปรับภูมิทัศน์ให้ดูสวยงามนะครับ งานศิลปะชุดนี้ก็ มีรูป ใต้ท้องทะเลนะครับ มีปลาการัง และก็ปลาโลมานะครับ ก็สวยงามนะครับ เวลาผู้ปกครองหรือว่านักเรียนนะครับ เดินเข้ามาโรงเรียนก็ จะได้ดูภาพสวยๆงามๆวันนี้ผมก็ผ่านมานะ ก็ มีโอกาสก็เลยแวะมาถ่ายนะครับ อาจารย์กำลังทำงานอยู่เนาะ ก็ นะครับกำแพงนี้ ความยาว ความยาวประมาณไหนได้ครับเนี่ย
ช่วงเลยว่า
น่าจะประมาณประมาณสองร้อยเมตรนะ
ผมนู่นก็เสร็จแล้วหรอเลยเลย
ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ก็คุยกับช่างบางนะครับ เล็กๆน้อยๆก็ขออนุญาตสัมผัสนิดนึงนะครับ ก็สำหรับรูปนะครับ รูปที่เห็น งานศิลปะด้านกำแพงนะครับ ได้แรงบันดาลใจหรือว่าได้แบบมาจากไหนครับนี่
ก็เด็กๆที่โรงเรียนมันข้อเช่นเด็กมีความสุขว่าอยากได้ไอแบบท้องทะเลที่สดใสเอออยากได้นักเรียนในให้นักเรียน เขาได้มีความสุข กับโรงเรียน
อ๋อครับผมก็สรุปก็คืออ่าภาพแนวปะการังหรือว่าแนวใต้ท้องทะเลนี่ก็คือเป็นความคิดร่วมกับนักเรียน
ใช่ใช่เพราะว่าเด็กเด็กว่าปลาโลมาคือเพื่อนดีแสนดีเด็กท้องทะเลคือปลาโลมาเป็นปลาใจดีเด็กเลยอยากได้มีเพื่อนแบบปลาโลมา
ด้วย อ๋อครับก็เนาะก็ได้ออกผลงานมาตามที่เห็นนะครับ
ใช่นี่นี่เป็นคำข้อของเด็กๆนักเรียนนะ
ครับผมโอเคจะขอบคุณข้อมูลมากนะครับ
ความคิดของเด็กนักเรียน
เนาะก็ มาดูเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จเนาะช่างบอกว่าประมาณสัก สองสัปดาห์เนาะนาเสร็จ
ด้านโน้นนะครับก็ยังไม่มีลวดลายอะไรมากมายก็ให้ดูกันตรงนี้เนาะ ที่เห็นก็จะประมาณนี้นะครับปะการัง
หรือว่ารูปปลาโลมาตามที่ได้ข้อมูลเมื่อกี้นะครับจะ
นะครับนักเรียนแสดงความคิดเห็นว่าข้อให้เป็น รูป ตามที่ต้องการนะครับ
ก็ช่างก็จัดให้เนาะ ทั้งหมดนี้ใช้เวลาประมาณกี่วันได้
ต้องเดินถึง
ฮะ ประมาณนี้สองเดือนครึ่งโอเค
ทางนู่นนู่นเสร็จไปแล้วสองอาทิตย์
อ๋อ
แล้วก็ลังตรง
อ๋อมีด้านในของโรงเรียนด้วยเนาะที่ไกลๆอยู่อ่านะครับแล้วก็ถึงเวลาที่ช่างพักพอดีขออนุญาตสอบถามเพิ่มนิดนึง
นะครับก็คือ
ได้
ซี่นะครับซี่ที่ใช้ในการ วาดกำแพงนะครับพวกนี้เป็นซี่อะไรครับ
จะเป็นซี่ที่ทาบ้านเป็นเมซี่จะใจเคฮาซี่
อืม
เรื่อง น้ำมันแดงแล้วก็ข้าวดำ จะใช้เทคนิคการผสมที่ทุกอย่าง
อ๋อครับก็เป็นซี่ประเภทเดียวกันไหมครับที่ใช้ในการวาดโปสเตอร์นั่งเมื่อในอดีตนะ
ใช้ใช้ที่เพื่อเดียวที่ที่ทำอินต่อไปเขาใช้กัน
อ๋อเนาะ
ที่จะอยู่ได้ประมาณสามสี่ปี
อ๋อครับผม
ที่จะทนได้ทนพ้นมั้ง
มาช่วงเวลาพักเที่ยงนะครับ
จะได้มาแกงใบเลย
โอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันเนาะผมก็อาจจะพาไปดูได้ไม่ตลอดนะครับเพราะว่า งานศิลปะที่ช่างกำลังวาดอยู่
ยังไม่เสร็จนะครับก็ได้แค่นิดเดียวเองนะครับถ้าจะให้เสร็จช่างบอกว่า
อีกประมาณสักครึ่งเดือนนะครับหรือว่าสองสัปดาห์เนาะ งานทั้งหมดก็คงจะใช้เวลา เกือบเกือบสองเดือนนะครับตามที่ช่างบอกโอเคนะครับคลิปนี้หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ
ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ